รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณถ้ำนาคานั่นเองนะคะจังหวัดบึงกาฬที่แห่งนี้มีความพิเศษมีความมหัศจรรย์มีสิ่งที่หลายคนอยากจะมาค้นหาด้วยตัวของคุณเองและวันนี้แม่มาเหมามาแล้วค่ะ ฮะ คือเราต้องผ่านลูกนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ดูดีสวยมาก ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วคุณผู้ชม เจอกะละแมแล้วเดี๋ยวจะมาเหมาแต่พี่รัฐต้องมีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จพร้อมแล้วเริ่มเอามาเลยโอ้โหหั่นแตงโมก่อนเลยหั่นแตงโมก่อนเลยเร็วเอาเร็วไปใส่ลูกชิ้นเร็วเร็วไปใส่ลูกชิ้นสามสิบวิสุดท้ายแล้ว เร็ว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 สิบห้าวินาทีเร็วเร็วช้อนอ่ะช้อนอ่ะไม่ใส่เหรอไม่ใส่เหรอ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือแม่มาเหมาค่ะและตอนนี้นะคะเราอยู่บริเวณถ้ำนาคานั่นเองนะคะจังหวัดบึงกาฬสถานที่ที่หลายๆคนอยากจะมานะคะและแม่ก็เช่นเดียวกันค่ะตั้งจิตตั้งใจเลยนะคะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราต้องมาถ้ำนาคาให้ได้ที่แห่งนี้มีความพิเศษมีความมหัศจรรย์มีสิ่งที่หลายคนอยากจะมาค้นหาด้วยตัวของคุณเองและวันนี้แม่มาเหมามาแล้วค่ะจัดให้คุณอย่างที่คุณต้องการเดี๋ยวคุณจะได้เห็นถึงความมหัศจรรย์บนถ้ำนาคาแห่งนี้ติดตามค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ที่บริเวณทางขึ้นถ้ำนาคาแล้วนะคะเดี๋ยวก่อนขึ้นนะคะก็ต้องมีการบวงสรวงก่อนด้วย ปกติก็คือเขาจะขึ้นมีเป็นรอบนะคะแล้วก็ใครอยากมาก็ต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่กับพี่แจ็คพี่แจ็คเป็นไกด์อยู่ที่นี่
ครับสวัสดีครับ
เป็นไกด์อยู่ที่นี่นานยังพี่แจ็ค
จะเข้าสองปีแล้วครับ
สองปีแล้วคนก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ช่วงนี้กำลังดังเลยกระแสถ้ำนาคา
อ่ะพี่แจ็คเล่าเรื่องถ้ำนาคาให้ฟังหน่อยดิคะ
อ่า ถ้ำนาคาเนี่ย เดิมทีเขาจะเรียกว่า ถ้ำงูนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนจะมีงูใหญ่อยู่ที่นั่น หลังจากนั้นมา ก็นานพอสมควรครับ พอดีโลกโซเชียลเข้ามาถึง
ค่ะ
มีคนได้ถ่ายรูปลงไปให้เห็นเป็น
ค่ะ
รูปเกล็ดงูที่เราเข้าใจกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของถ้ำนาคา
อ๋อ เอ้ยถ้าไม่มีเชือกนี่หงายเหมือนกันนะพี่
คนที่ไม่เคยมานี่ลำบากนิดนึงอาจจะได้รับบาดเจ็บ
เข้าใจเลยอะ
นี่ครับ ภูเขาลูกนี้เราต้องผ่านมันให้ได้
ฮะ คือเราต้องผ่านลูกนี้เหรอ
ใช่ครับ
พี่แจ๊คเคยมีคนขึ้นเร็วสุดกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งคือเร็วสุด
ประมาณชั่วโมงหนึ่งใช่ครับ
ว้าเฮ้ยได้เห็นกับตาตัวเองแล้วคุณผู้ชมแต่เราก็ไม่ควรจะเอามือเข้าไปแตะนะ
ครับเพราะว่าเราต้องอนุรักษ์นะครับ
อันนี้นะคุณผู้ชมพอมาถึงนะเราอย่าไปจับเนาะเพราะไม่อย่างนั้นคือจับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะแบบอาจจะสึกหรอ
มันจะเกิดการถลอกและสึกหรออย่างที่เห็นเห็นไหมครับรอยแตก แล้วก็เห็นไหมครับเนี่ยจนเป็นมันแววไปเลย
อ๋อ หุยแดดร้อนนี่แดดมาก็เริ่มร้อนนะคุณผู้ชม โอ้ โอ้โห
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือหินซุ้มดอกเห็ดนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเกิดบอลจะห้อยลงมาเป็นบอล
เนาะ
มีลักษณะคล้ายกับเห็ดครับตัวนี้
โอ้สวยมาก
สวยมาก
คุณคะคุณต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองค่ะ ฮึบ เออ โห สวยจริง
ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าผาหนุมานนะครับตรงรอยบุ๋มนั่นจะเป็นลูกตาแล้วก็ปากคางลำคออยู่ด้านล่างนะครับ
ค่ะ อ่าอ่า อ่าอุ้ยเหมือนจริง
นี่ก็คือภูเขาลูกที่ผม
ที่บอก
ที่บอกมา
เอาเหรอที่พี่ชี้แล้วบอกว่าเราจะมานี่เรามาถึงแล้วเหรอ
ใช่ครับนี่ ใช่ ใช่ครับเรามาขึ้นจะสุดแล้วนี่
เหรอ
เดี๋ยวก็จะเป็นบันไดดินขึ้นไปสักพักแล้วก็จะเป็นทางลาดนิดนึงแล้วก็ไปขึ้นเขาอีกนิดนึง
โอเค
ก็ถึงถ้ำนาคาแล้ว
อุ้ยคุณผู้ชมได้อยู่นะชิวๆ
อันนี้เป็นช่องแหว่งของเขาเขาเรียกว่าตรงตรงนี้เป็นช่องลม
โอ้สวยนะตรงนี้นะ เราก็ชื่นชมวิวไปนะคุณผู้ชม ตรงนี้เรียกบันไดแดงโอ้โหเฮ้ยมันเล็กเหมือนกันนะแต่ว่าต้องค่อยๆขึ้นนะ
อ่าตัวนี้ครับแปดสิบองศา
อ๋ออันนี้คือ
ตัวนี้คือแปดสิบองศาเลย
ที่บอกบันไดแดงแปดสิบองศาคือตรงนี้
ใช่ครับตัวนี้คือชันและอันตรายที่สุด
อ๋อถ้าเราผ่านตรงนี้ไปได้แล้วเราก็
ชิลแล้วครับ
ชิลแล้วนะ นี่คือเศียรใหม่ที่เพิ่งพบนะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
นี่คือไฮไลท์ของถ้ำนาคานะครับจะมีลักษณะเป็นลำตัวทอดยาวล้อมมาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเศียรที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับเศียรที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ของภูลังกาลูกนี้นะครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากบริษัท Powershot และบริษัท Power Protein จำกัด โอ้ตรงนี้คือต้นทางน้ำตกอย่างนี้เหรอคะ
ครับ
แล้วก็ไหลไปตรงนี้
ใช่จะไหลไปรวมกัน จะเป็นสายธารไปรวมกันที่น้ำตก
อ๋อแต่ตอน โอ้แต่ตอนนี้คือน้ำแห้งเลย
น้ำแห้งระยะทาง
ถ้ำนาคาคุณ อีกเพียงสี่ร้อยเมตรเท่านั้น เฮ้ยมีกำลังใจไปต่อ
เสียนแรกที่จะเจอก็คือเสียนที่สาม
ค่ะ เสียนแรกที่จะเจอคือเสียนที่สาม
ใช่
มีชื่อจุดเรียกไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อเราก็เรียกกันเสียน
เขาเรียกแค่จุดจุดเสียนที่สามนั่นแหละครับที่เขาเรียกกัน
เสียนที่สามอ๋อนี่ไง
ใช่ อันนี้จะเป็นลูกตานะครับ
ค่ะ
เป็นสันจมูกเป็นแก้มปากด้านล่าง
อ่า
เสียนที่เพิ่งค้นพบใหม่นะครับอีกจุดหนึ่ง
เสียนที่เพิ่งค้นพบใหม่
ใช่ครับ ประมาณสองอาทิตย์ได้มั้งครับ
สองอาทิตย์
ครับผม
อู้ นี่ก็ยังไม่ค่อยมีคนเห็นนะสิ
ใช่ครับ
อู้ นี่คือเสียนใหม่ที่เพิ่งพบนะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ว้าวโอ้สวยมากเลย
แล้วจะสังเกตลายหินเริ่มเป็นเกล็ดแล้วอย่างที่เห็น
อ่ะ นี่เราดูที่ลายหินนะ
เห็นไหมครับจะเป็นเกล็ดงูทั้งหมดแล้ว
เออ ค่ะ
ด้านล่างของเรานี่คือถ้ำนาคา
อ๋อตรงข้างในเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
โอ้
คือเราจะลงไปข้างล่างนี้
โอ้โหตรงนี้
เห็นไหมมีลมเย็นตลอด
ใช่มีลมแบบว่า
ถึงหน้าร้อนก็เย็นครับนี่ครับทั้งสองฝากฝั่งจะเป็นลายหินเหมือนคล้ายกับตัวงูนะครับ
โอ้ย ยอดเลยอะ
นี่คือไฮไลท์ของถ้ำนาคานะครับ
โอ้ค่ะ
จะมีลักษณะเป็นลำตัวทอดยาวจากตรงโน้นล้อมมาถึงตรงนี้เลยนะครับ อ้อมมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นลายเกล็ดครับ ตัวนี้ก็คือไฮไลท์นั่นแหละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าอีกตัวหนึ่งคือทางเข้าของเมืองลับแลกับฝั่งโน้น
ทางเข้าของเมืองลับแล
ใช่ครับ คุณแม่ดูข้างบนครับ
ว้าย
เห็นไหมเหมือนลำตัวของเขาเดะเลยตรงนี้
เออก็คือเหมือนโอบล้อมมาอย่างนี้เลยอะเนาะ
ใช่ครับเขานอนขดตัวสองชั้นขึ้นไปนะครับ ส่วนหัวจะอยู่ด้านนู้น
ฮะโอ้ด้านนู้น
จะมีส่วนหัวอยู่ครับ นี่คือจะเป็นประตูทางเข้าเมืองลับแลนะครับ
โอ้โห
จะมีงูใหญ่เฝ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยเมื่อก่อน
เมื่อก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
อ๋องูใหญ่จะขดตัวไว้ตรงนี้เลย
ใช่
เฝ้าประตูเมืองลับแลไว้คือไม่ให้ใครผ่าน
ถูกต้องครับ ไม่ให้ใครเข้า ตรงนี้จะมีความลี้ลับนะครับ
ยังไงพี่แจ๊คเล่าสิ
หลวงปู่ท่านเคยถูกนิมนต์มาตรงนี้แหละ
ค่ะ
เขาก็พาเข้าไปตรงนี้ ส่วนลูกศิษย์เข้าไม่ได้
อ่า
เขาจะให้นั่งรอตรงนี้ เพราะว่าลูกศิษย์ไม่สามารถครองศีลอยู่ได้เหมือนกับหลวงปู่ท่านนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ
หลวงปู่เข้าไปกลับออกมาเนี่ยลูกศิษย์กลับบ้านหมดแล้ว <laughs> ลูกศิษย์รอไม่ไหว
อ้าว
เพราะว่าลูกศิษย์บอกว่าเข้าไปนานมาก
เออเออ
ข้ามวันเลยแหละ
เออเออเออ
อีกชื่อหนึ่งของชาวเมืองลับแลที่นี่เขาจะเรียกว่าเมืองบางบท
อืม
บางบทก็คือมองไม่เห็นนะครับ
อืม
ตรงนี้จะเป็นหินหัวใจของเขานะครับ
อ่า
เพราะว่าส่วนเศียรของเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้จะเห็นเป็นสันจมูกของเขาใช่ไหมส่วนหัว
อ่าใช่ใช่
อ่า ตรงสันจมูก นี่คือเขาอ้าปากอยู่
สันจมูก
และเขาคาบหัวใจอยู่ คือเราเดินออกจากปากเขามา เขานอนขดตัวสองชั้น แล้วก็
อ่าอ่า
อ่า ส่วนหัวพาดอยู่อย่างนี้
ค่ะค่ะ
นี่คือหัวใจที่เขาคาบอยู่
หัวใจ
ใช่ครับ
ของพญานาค
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณถ้ำปู่วังแล้ว
ท่านเป็นพระที่สำเร็จอรหันต์ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เสากันตะสีโลนะครับ
อืม
ในขณะที่ท่านธุดงค์มาถึงตรงเนี้ย ท่านได้ปักกลดอยู่ แล้วก็มีงูใหญ่ออกมาจากปล่องตรงโน้นนะครับ
ค่ะ
มาชูคอใส่ท่าน ท่านก็เลยบอกว่าขอได้ไหม สถานที่อย่างนี้ขอเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
งูก็เลยค้อมตัวแล้วก็เลื้อยเข้าไปในปล่องเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
จากนั้นมาท่านก็เลยสร้างเป็นวัดที่นี่นะครับ
อ๋อ
ชื่อว่าวัดถ้ำชัยมงคลนะครับ
ค่ะ
ภาพเขียนที่นี่จะเป็นภาพสีนะครับ
ค่ะ
อายุร่วมร้อยปีแล้วที่เราเห็นข้างบนจะมีรูปหนุมานนะครับ
อ๋ออ๋อ
ลูกศิษย์ท่านเขียนไว้ตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ครับ ส่วนนี้ก็คือ พญานาคนะครับที่หลวงปู่ท่านสั่งให้ลูกศิษย์ปั้นขึ้นไว้คือเดิมที
ค่ะ อืม
ในสมัยที่หลวงปู่ท่านมาตรงเนี้ยเชื่อกันว่าข้างในจะมีพวกเพชรนาคาลูกแก้ววิเศษหรือว่าข้าวของที่มีค่ามีนักแสวงโชคเข้าไปนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้ออกมา
อ้าว
หลวงปู่ท่านก็เลยโบกปูนปิดไว้แต่ก็มีคนแอบมาทุบออกอยู่ดีเพื่อจะเข้าไปหาสมบัติ
ค่ะ อ่าอ่า
อ่าหลวงปู่ท่านก็เลยใช้กลอุบายนะครับปั้นพญานาคตนนี้เพื่อเป็นตัวแทนขององค์พญานาคเพื่อให้เราขอพรจาก
จากตรงนี้
ตรงนี้ครับ
ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมนี่ คุณแจ็คนะคุณแจ็คแฟนฉันนะเขาแนะนำดิฉันเขาบอกเลยว่า พี่ผมนะ เอาสตังค์มา สามพัน
ครับ
แล้วเขาก็ขอองค์พญานาคขอหมดหนี้หมดสินบ้านเขานู่นนี่นั่นแล้วผมก็จะแบบว่านำทรัพย์ไปทำบุญทำบุญคุณแจ็คเขาปลดหนี้ไปสามล้าน
อืม
อืมโอเคดิฉันก็เทคนิคคุณแจ็คค่ะดิฉันก็พก
ครับผม
ตังค์มาเหมือนกันค่ะ จากที่เราขอพรที่ตรงปู่วังแล้วถ้ำปู่วังแล้วเราก็จะไปตรงด้านนี้ ก็คือองค์ตรงเศียรที่หนึ่งเนาะ
นี่ก็คือเศียรที่หนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ
ค่ะ
เศียรที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ค่ะ
ของภูลังกาลูกนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขันน้ำมนต์ของท่านนะครับจะมีน้ำตกลงตรงนี้
อ๋อ อ๋อตรงนี้
ใช่
อืม ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม รู้สึกถึงความสงบเย็นนะคะแล้วก็ ความมหัศจรรย์ที่นี่ค่ะ แม่มามูแล้วก็ต้องแม่มาเหมา เร็วเอาเร็วไปใส่ลูกชิ้นเร็วเร็วไปใส่ลูกชิ้นสามสิบวิสุดท้ายแล้ว เร็ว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 สิบห้าวินาทีเร็วเร็วช้อนอ่ะช้อนอ่ะไม่ใส่หรอ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากบริษัท Powershot และบริษัท Power Protein จำกัด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากบริษัท Powershot และบริษัท Power Protein จำกัด ลงถ้ำแล้วจ้าดังนั้นมูแล้วนะแม่มามูแล้วก็ต้องแม่มาเหมาพี่แจ๊คร้านเนี่ย ปกติพี่กินร้านไหนบ่อยเนี่ย
ก็อุดหนุนทุกร้านแหละครับ
อุดหนุนทุกร้านเหรอ
ใช่ครับ
ให้ชี้เอาร้านไหน
อ่าเอา ร้านนี้ก่อน
โอ้โหนี่เขาโชคดีเลยนะ สวัสดีจ้าชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่รักค่ะ
พี่รัตร้านที่เราขายคือ ผลไม้ต่างๆ
ค่ะ
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะแล้วอีกข้างหลังอะไรอ่ะ
เป็นยำมะม่วงค่ะ
ว้ายก็น่ากินแล้วนี้อะไร
อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวค่ะ แล้วก็เป็นหมูทอดค่ะ
ก็คือว่าเหมาะสำหรับคนแพ็คขึ้นไปกินข้างบน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ต้องซื้อร้านเราลงก็น้ำเนื้ออะไรต่างๆนานา
ใช่ค่ะ
โอ้โหขายหลากหลายอ่ะช่วงช่วงโควิดขายดีไหมถามจริง
ไม่ค่ะ
ไม่ดีเหรอ
ไม่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยพวกเราก็อยู่กัน
หรอ
อยู่บ้านค่ะ
หรอ
กรีดยางนี่แหละค่ะ
อ๋อคือถ้าไม่ขายของก็ไปกรีดยาง
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้ก็ประมาณเจ็ดร้อยก็มีสี่สิบบาทก็มีค่ะ
วันละสี่สิบ
ค่ะ ช่วงโควิดนะคะ
ไม่มีคนมาเลย
ก็มีแต่น้อยค่ะ
ขายได้สี่สิบบาท
ค่ะ แต่เราก็สู้
อือหือ อือหือ
เออเพราะว่าเราต้องมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อือหือ มาถ้ำนาคา ก็ต้องมาอุดหนุนแม่ค้าแถวนี้แหละคนพื้นที่เอาอย่างงี้พี่รัฐ เจอกะละแมแล้วเดี๋ยวจะมาเหมาแต่พี่รัฐต้องมีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จเดี๋ยวพี่รัฐจะต้องทำยำมะม่วงหนึ่งนะ
จ้ะ
แล้วพี่รัฐเอาแตงโมอะยังไม่ได้ปอกพอดีหนึ่งลูกแล้วเอาฝรั่งแล้วกัน
จ้ะ
อีกหนึ่งถุง
ค่ะ
ยำมะม่วงหนึ่งแตงโมหนึ่งฝรั่งหนึ่งภายในเวลาสองนาที
ค่ะ
ทำได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
นั่นแน่ ถ้าพี่รัฐทำได้ แม่มาเหมาพี่รัฐทั้งร้าน
ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเอามาเลยโอ้โหหั่นแตงโมก่อนเลยหั่นแตงโมก่อนเลยแตงโมไปก่อนเลยเอาเร็ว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 สองนาทีนะพี่รัฐ ยี่สิบวิ เอาเร็วไปเร็วฝรั่งอ่ะฝรั่ง เร็ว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 ฝรั่ง เร็ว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 ได้แล้วฝรั่งหนึ่งถุงมาเลยยำมะม่วงหนึ่งนาทีแล้วอือหือเงาพริกใส่เข้าไป อือหือกุ้งแห้งกุ้งแห้งไปเร็ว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  สามสิบวิสุดท้ายโอ้โหพี่รัฐเร็วแล้ว
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอเร็วเร็วต้องตักใส่ถ้วยด้วย เร็ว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 อีกกี่วิสิบห้าวินาทีสิบห้าวินาทีเร็วเร็วช้อนอ่ะช้อนไม่ใส่เหรอไม่ใส่เหรอ
ใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วค่ะส้มค่ะโอเคค่ะหมดเวลา เอาล่ะวันนี้แม่มาเหมาพี่รัฐทั้งแผงเมื่อเหมาแล้วต้องติดสติกเกอร์เอาตรงไหนดี ตู้เลยไหม
ค่ะ
ตรงนี้นะจะได้รู้ว่าเคยเหมาแล้วนะ
จ้ะ
นี่แล้วก็มาอุดหนุนพี่รัฐกันได้ที่บริเวณถ้ำนาคาทางขึ้นตรงนี้ เอาละค่ะขอให้พี่รัฐนะคะได้ดูแลสุขภาพนะคะมอบผลิตภัณฑ์จาก Powershot ให้จ้า เดี๋ยวพี่รัฐนะเตรียมมาผลไม้ใส่ของใส่ของอะไรเอาไปให้หมดโอเคนะใส่ถุงใส่ถุงอะไรไปเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูร้านข้างเขาสักนิดนึงไปแวะเยี่ยมเขาสักนิดนึงว่าเขามีอะไรอร่อย เอาคุณป้าสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
เกตมณีค่ะ
โอ้โหเกตมณีชื่อเล่นอะไรจ๊ะ
เกตค่ะ
พี่เกตพี่เกตขายมากี่ปีแล้ว
ขายตั้งแต่เปิดถ้ำเลย
สองปีกว่าเหมือนกัน เป็นไกด์ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ขายดีไหม
ช่วงนี้ขายดีค่ะ
แต่ช่วงโควิดก็หนักอยู่ไหม
หนักค่ะหนักหนัก
หรอเคยขายได้น้อยสุดกี่บาท
ค่ะ บางทีได้สองแก้วยังมีเลย
สองแก้ว
ค่ะ
เราก็อยู่กันตั้งแต่เช้ายันค่ำนะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเรามีอะไรน้ำมะนาวอะไรต่าง
แดงโซดามะนาวแล้วก็ลูกชิ้นนึ่ง
อ่ะๆ ไหนไหนลูกชิ้นนึ่งดูสิเราต้องทดสอบจ้ะว่าอร่อยจริงหรือเปล่า มาน้ำจิ้มมาจ้ะโอเคมา ต้องน้ำจิ้มดำๆแบบนี้แหละมาเธอ อืมอืมอืมอร่อยเหรอ อืม เอาอย่างนี้พี่เกด เมื่อกี้เราก็เชียร์เขาอะเนาะ ให้หนูเหมาร้านพี่เอาไหม เด็ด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 พี่เกดเอาอย่างนี้อะไรแดงมะนาวโซดาอร่อยใช่ไหม
ค่ะ
ลูกชิ้นนึ่งอร่อยนะ
ค่ะ
ให้ทำน้ำมะนาวโซดานะแดงมะนาวโซดาห้าแก้ว ใส่แก้วใส่แก้วนะปักหลอดปักหลอดปักหลอดห้าแก้ว แล้วเอาลูกชิ้นนึ่งใส่ถุงบีบน้ำจิ้ม หนึ่งถุง ในระยะเวลาหนึ่งนาที
ค่ะ
ไหวปะ <laughs> คนเดียวนะ
ค่ะ
ทำคนเดียวนะ
ค่ะ
ห้าแก้วกับลูกชิ้นหนึ่งถุง ถ้าทำได้กะละแมเหมาหมดพี่เกดพร้อมแล้วเริ่ม ไปเลยจ้า อือหือ มีตวงเลยก็อือหือ ยังตวงเลยก็ดูดิโอ้โหมะนาวลงแล้ว มะนาวลงแล้วมะนาวคั้นสดป่ะ
สดค่ะ
อือหือนี่ที่เปิดเนี่ยเอาแล้ว เอาเลยจ้ะนี่จ้ะ เร็วเร็วเร็วสองแก้วเอาเร็ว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 โอ้ยเร็ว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 เอาเร็วไปใส่ลูกชิ้นเร็วเร็วไปใส่ลูกชิ้นสามสิบวิสุดท้ายแล้ว เร็วจ้าบีบจ้า เออสามอันหรอ
ค่ะ
โอเคเอาสามอันทำได้จ้า มาค่ะพี่แจกฟรีค่ะงานแจกฟรีค่ะแตงโมด้วยจ้าชื่นใจจ้า ผลไม้รากไม้จ้าลูกชงลูกชิ้นละจ้าเร็วจ้า วันนี้แม่รู้สึกได้รับพลังของความศรัทธาไปเต็มๆนะคะกับที่ถ้ำนาคาแห่งนี้ ดินแดนลึกลับแห่งภูลังกาที่นักแสวงบุญจากทั่วสารทิศต่างมาด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาแม้ทางจะยากลำบากแค่ไหนก็อยากมาเห็นความมหัศจรรย์และมาขอพรด้วยตัวเองสักครั้งตามคำบอกเล่าของใครหลายคนว่าขออะไรมักจะสำเร็จสมใจหมายแม้เชื่อว่าทุกอย่างเป็นจริงขึ้นได้ ขอเพียงแค่เราศรัทธาตั้งใจ และลงมือทำทุกอย่างจะเป็นจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อครุฑแล้วนะคะเป็นครุฑพระราชทานซึ่งมีแค่หนึ่งในสององค์เท่านั้น เฮ้ยสี่สิบวิเอาเฮ้ยดูก่อนมีพลาดไปหนึ่งอัน แก้ตัวทำตามนี้ถูกต้องเร็ว